มาตรการเปิดเรียนวิถีใหม่ ปลอดภัยด้วย New Normal ระดับชั้นปฐมวัย โรงเรียนเซนต์หลุยส์ฉะเชิงเทรา ผู้ปกครองคัดกรองนักเรียนเบื้องต้นก่อนออกจากบ้านโดยการสังเกตนักเรียน กรณีพบว่ามีไข้ ไอ จาม หรือมีน้ำมูกไหล ผู้ปกครองงดการนำนักเรียนมาเรียนออนไซต์ ให้หยุดเรียนออนไลน์ที่บ้านของตนเอง เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนและบุคคลรอบข้าง ผู้ปกครองประเมินความเสี่ยงของนักเรียนผ่านระบบไทยเซฟไทยทุกวัน ตามเกณฑ์พื้นที่ควบคุมและเข้มงวดสูงสุด แผนผังการจราจร ผู้ปกครองรับส่งนักเรียนตามจุดที่กำหนด สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายณจุดคัดกรอง ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือเจลล้างมือ ผู้ปกครองรับส่งนักเรียนตามจุดที่กำหนด ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายณจุดคัดกรอง ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือเจลล้างมือ ผู้ปกครองรับส่งนักเรียนตามจุดที่กำหนด ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายณจุดคัดกรอง ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือเจลล้างมือ จัดห้องเรียนในรูปแบบ Small Bubble เว้นระยะห่าง หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตร จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Small Bubble โดยการจัดกิจกรรมไม่ข้ามกลุ่ม รับประทานอาหารกลางวันที่โรงอาหาร ล้างมือก่อนรับประทานอาหาร จัดทำฉากกั้นระหว่างผู้รับประทานอาหาร เว้นระยะห่าง หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตร การรับประทานอาหารว่างของเด็กปฐมวัย จัดบริเวณหน้าห้องเรียนที่เป็นพื้นที่เปิดโล่ง เว้นระยะห่าง หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตร การแปรงฟัน แปรงสีฟัน แก้วน้ำส่วนตัว ไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่น โดยจัดสถานที่เว้นระยะห่าง หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตร ล้างมือบ่อยๆ ด้วยแอลกอฮอล์ เจลล้างมือ หรือสบู่ จัดที่นอนโดยเว้นระยะห่าง หนึ่งจุดห้า เมตร ที่นอน หมอน ผ้าห่ม เป็นของส่วนตัว ไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่น ทำความสะอาดห้องเรียน สาม เวลา เช้า กลางวัน และเย็น ทำความสะอาดของเล่นทุกครั้งหลังจากการใช้งาน การพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในห้องเรียน ห้องประกอบการ โรงอาหาร และสถานที่ภายในโรงเรียน ในเวลาเช้าและเย็น ผู้ปกครองรับส่งนักเรียนตามจุดที่กำหนด ขอความร่วมมือทุกท่าน ปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวัง ป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า